สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผม โอชิมาแล้ว วันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire อยู่ในโหมด สี่สี่ เหมือนเดิม ไปกันเลย นี่แป๊บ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 มาแล้วมาแล้ว ดักรอแถวๆนี้แหละ นี่เขาก็ดักรอยิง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  ยิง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  นี่เกือบตายแล้ว
First blood.
เข้าไปหลบก่อน แล้วทำไมเข้าไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงซ้ำเลย พันยาก่อนแป๊บนึง ไหนมันอยู่ไหนเพื่อน โอ้ยโดนโดนโดนแล้ว อ๋ออยู่ข้างบนนี่ โอ้ย ยิงยิงยิงโอ้โหล่วงเลยเรา
Triple kill.
ก็น่าจะหาที่หลบก่อนเนาะ ขึ้นไปบนหลังคาดีกว่า น่าจะเห็น นั่นไงเจอแล้ว จะแอบไปไหน
First blood.
ยิงยิงยิงโดนโดนยิงยิงยิง เป็นไงล่วงล่วง ยิงไอ้วอก่อน เจาะไอ้วอ อือหือ ก็แตกยากแท้ เจาะเจาะเจาะเออ ไหนอยู่ไหน อยู่ในบ้านนี้แน่เลย ไหน เอา เพื่อนเรานี่หว่า แหมแปลงเป็นหญ้ายิงยิงยิงโอ้ยล่วงเลย เพื่อนช่วยด้วย เพื่อนระวังเพื่อน เพื่อนระวังเด้อ เออ นั่นแหละสวยเพื่อน ทำดีมาก แอบซุ่มยิงอยู่ข้างหลัง
เอ้ย
สายส่ง สายส่ง นี่เจอแล้ว โอ้ย พิษพิษ ยิง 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 ยิงหัว น็อกไปหนึ่ง ยิง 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 น็อกอีกสอง เข้าเลยเพื่อนมันน็อกแล้ว เข้าเลย เข้าชาร์จเลยเพื่อน พันยาก่อนแป๊บนึง
อ๋อมุดชุบอะไร
แล้วก็มาซุ่มยิงเหมือนเดิม สายส่ง สายส่ง เดี๋ยวส่งก่อน เนี่ยอยู่ข้างบนหลังคา จะหนีไปไหน อยู่นิ่งๆสิครับ อยู่นิ่งๆล่วงแล้ว <laughs> เข้าเลยเพื่อนมันล่วงแล้ว ไปไป ส่องต่อส่อง ไหนอยู่ไหน เพื่อนจัดการเลยเพื่อน สวย ชนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ฝากติดตามด้วย บ๊ายบาย